ญาญ่าทำใจสั่นรัวๆชุดเดรสริมหาดแหวกหน้าเว้าลึก โหมดแซบก็ไม่ธรรมดาจริงๆ ญาญ่าทำใจละลายไปกับเกลียวคลื่นเลยทีเดียว ชุดเดรสสีดำที่แหวกลึกด้านหน้าเว้าต่ำ ด้านหลังสวยเซ็กซี่มาก แพ็คกระเป๋ามาออกทริปกับครอบครัวที่ทะเลกระบี่สำหรับนางเอกซุปตาร์ญาญ่าอุรัสยา ที่บอกเลยว่าทริปนี้ได้เห็นลุคสวยหวาน และลุคสุดเซ็กซี่ของเธอมาแบบเต็มๆเฟรมเลยทีเดียว ต้องบอกว่าการมาทะเลของญาญ่านั้น ชุดว่ายน้ำทั้งวันพีซหรือจะเป็นบิกินี่นั้น บอกเลยว่าเธอไม่มีปล่อยออกมาให้เห็นแน่นอน แต่ล่าสุดดูเหมือนว่าญาญ่าจะปล่อยทีเด็ดออกมาแล้ว ทั้งแซ่บและเซ็กซี่เบอร์แรงพอตัวเหมือนกันนะจ๊ะ กับชุดเดรสสีดำที่ด้านหน้าแหวกลึกมาก โชว์สัดส่วนเบาๆ ด้านหลังก็เว้าต่ำไม่แพ้กันเลยทีเดียว เรียกว่าเป็นลุคที่สวย และน่ารักทำใจละลายไปหมด และญาญ่าได้บอกว่าที่ลงเยอะเพราะเลือกไม่ถูกนั่นเอง นอกจากนี้ยังได้เห็นโหมดเซ็กซี่ของญาญ่าอีกหลายเซตเลยทีเดียว ภาพนี้พี่ณเดชน์ไลค์รัวๆเร็วมากพูดเลย ขอขอบคุณภาพญาญ่าอุรัสยาภาพแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ